ตอนนี้ทุกคนไม่มีอะไรจะพูด มีอะไรพูดไหม หลังจากที่เราบุกบากฝ่าฟันโค้งมากี่โค้งวะเนี่ย อย่างมหาศาลเลย นี่ก็มาถึงบ้านนี้สร้างมาทำสต็อก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ทำอะไรก็ตามนะมันยากที่การเริ่มต้นจริงๆเนาะ
ง่ายง่าย ทีนี้ก็หนังยางไปดีเลย ไม่มีหรอกหมดก็หมดแล้วตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
ตลกดี ยังมีอารมณ์มาถ่ายด้วย
โอ้โห ชิวๆเดินเล่นอ่ะแค่นี้
ยอดเลยวัน
สู้ค่ะว่าทำมันแรง ก็บอกแล้วแม่ว่าจะกินยา
อันนี้คือตอนขึ้นเขานะครับผม ทุกคนทุลักทุเลกันมาก
ทำไมจุดพักเราบ่อยจัง
นี่แค่ ร้อยเมตร สามโลห้าสิบ ได้ก็เดียว
เป็นไงพี่ ชิวไหมครับ โอ้ ไม่มีแรงจะคุยกันแล้วตอนนี้
นู่นเห็นไฟนู่นไหม นั่นแหละ อืมเดินขึ้นไป
โอ้เสบียง
โอ้เติมน้ำตาลเลยนะให้พี่เปียวด้วยครับ เปียวเติมโค้ดด้วย
ขอหนึ่ง สรุปน้ำตาไอ้นะโคกิโร่จบเลย
น้ำลาย
ทางตรงนี้ ชันมากนะครับ โอเค ตอนนี้ น่าจะถึงแล้ว เห็นพี่เขาเรียก บอกทุกคน ตอนนี้กลุ่มทุกคนอยู่ข้างล่าง ยังมาไม่ถึง แต่บอกว่าตอนนี้ ลมเย็นมาก แต่ไม่รู้ว่า ในโกโปรนี่จะได้ยินไหม โอเค ไปถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปหา พี่ๆข้างบนดีกว่า มืดมากเลย โอ้อากาศมันหนาวมากเลยตรงนี้
พูดใจไหม
ประเทศไทยครับ
โอ้ยถอดเสื้อแล้ว รอบก่อนก็ถอดเสื้อ
จริง
รอบแรกถอดเสื้อ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ก็ นี่ก็เป็นเวลาพักผ่อน ถึงแล้วแล้วก็มากินขนมนมเนยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เป็นไงครับเมื่อกี้ถอดเสื้อ
หนาวมากเลย
เอา เอ เอส ผมก็มีอยู่นะ นิดหนึ่ง สามจี
ปิดตัวเก่า อับสัญญาณ
ไม่ไหวอ่ะ
อะไรนะ
มันร้อน
ตอนนี้ทุกคนไม่มีอะไรจะพูด มีอะไรพูดไหม เอ้า
ผมผมผมบอกครับ
อะอะไรนะ
ทำอะไรก็ตามมันยากที่การเริ่มต้นจริงๆเนาะ
นั่นไงเห็นไหม
ไปได้สักพักหนึ่งมันก็ไหลลื่นของมัน
เห็นไหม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 อืม
เด็ดตลอด
เด็กมาทุลักทุเล
นี่เขาบอกว่า ถ้าไปบอกคนอื่นว่าเราเดินสามกิโล เขาก็จะหัวเราะเยาะเรา
แต่สามกิโล
แต่สามกิโลเราเดินขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีใครกล้าหัวเราะหรอกเพราะว่าแต่ถ้าเขามาเดินเองเขาก็จะรู้เองแหละ เขาไม่รู้สิ่งที่เราทำหรอกเราเดินขึ้นมาทำไม
ซึ่งจริงๆนะเราเดินขึ้นมา
พี่น้องมีความคิดเห็นว่า
มันจะมีหลักการนะ เดินขึ้นมาทำไมวะไม่ดูอะไรวะเนี่ย
ปีนี้ไม่เจอทะเลหมอก
เดี๋ยวเราไปรอดูแสงเช้ากันนะครับ โอเคตอนนี้
จะหนาวขนาดนี้
เรามาดูบรรยากาศการถ่ายสต็อก
การหนาวนะครับ
บรรยากาศหนาว บรรยากาศ เป็นถ่ายงานสต็อก
เอ๊น่าจะบอกต่ออีกหน่อยนึงให้ออกกำลังกาย
เป็นไงครับตากล้อง
หนาวมาก ตอนนี้ หนาวเกิน
แกไม่พี่น้องข้าวอีกแล้ว
อ๋อพี่พี่พี่เอกใช้ เอฟ ซี ครับ
โอเคเลยอ่ะ
ถ้า ที่ยาแบบนี้ไหม
feel มันดึงขึ้นครับ feel เหมือนจะดึงขึ้น
นี่หนังพี่เอาลงนี่นะลูกกี้มาอะไรผมนี่มาไทยไทยขึ้นมา ไทยหน้าพี่ก็เลยไทยขึ้นมา เออแบบนี้ เออ
เนี่ยเดี๋ยวเอาลองลองนิดนึง โอเค
โอ้
อี พี นี้มีพูดถึงคลื่นมือถือไหมครับ
เออคือคือดีดีขึ้นนะตั้งแต่ครั้งก่อนที่เรา feedback ไปจากภูหลวงนะครับ TrueMove ทำดีขึ้น จากการที่คุยกับอ่าจอชโจโจชิงฉือน่ะที่เราโทรคุยกัน ดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้นเยอะเลย
โจชิงฉือมันนักแสดงไม่ใช่พี่
ประมาณมันยากกัน
เริ่มมีสิบเอ็ดองศาขึ้นมาหน่อยแล้ว
เออ ใครดีพี่ใหญ่
อันนี้ เป็นเมนูที่ผม คิด ออกแบบกันตั้งแต่อยู่ตั้งแต่มากับอีกหนวด
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
มีปลากระป๋อง กับน้ำผึ้ง เรียกว่าปลากระป๋องอบน้ำผึ้ง กินตอนนี้ขี้ทันที นี่ก็เราก็ใส่น้ำผึ้งเข้าไป คุณไม่ได้มากินเองไม่รู้หรอกครับว่ามันขนาดไหนมันอร่อยมาก ให้ฟันกินก่อน ค่อยๆมันจะ คนกินตายคนขายรอด
อร่อยเหมือนปลากระป๋องเลยอ่ะ
ทำไมเราต้องมากินอะไรอย่างนี้ด้วย
อร่อยนะพี่อร่อยนะ เป็นไงครับ
อืม ปลากระป๋อง
<laughs>
กระป๋องน้ำผึ้ง ปลากระป๋อง คำที่สามก็ปลากระป๋อง กินปลากระป๋องเฉยๆก็ได้นะ
ปลากระป๋อง ไม่ใส่น้ำผึ้งมันจะไม่มีอันนี้นะมันก็จะไม่มีกลิ่นน้ำผึ้งนะ
ใช่ครับไม่ไม่มีก็ได้
อ่าไปไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวเราลงไปนี่ก็เก็บของ ที่แรกว่าจะไปเลยดำแต่เราเปลี่ยนแผนเดี๋ยวเราไปให้ไปบริจาคของให้เด็กก่อน แต่ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายเพราะว่าโควิดผมไม่อยาก ทำกิจกรรมอะไรเยอะก็ไปมอบของที่ทุกท่านบริจาคมาแล้วก็ มอบเงินจำนวนหนึ่งให้ที่ที่คน โอนมาให้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า นี่หนาวหดหมดแล้วครับ ตัวตัวตัว ตัวหดอ๋อจุบชอ วาย
เป็นไงครับ
เอาจริงเดินลง
<laughs>
สบายสุดละ
แต่ผมไม่สสบายสำหรับผมเลย
แล้วมันเจ็บอ่ะ
เจ็บหัวเข่าครับพี่
รองเท้าของจับของวันมันแข็ง
เจ็บ เจ็บ
ก็ยังเราเห็นยังพูดกันดิ
ก็คือทางชันมากนะครับ ตอนขึ้นก็ลำบาก ตอนลงหัวจะทิ่ม <laughs> มันมันต้องเหวี่ยงน้ำหนักแบงข้างพี่ <laughs>
หลังจากที่เราบุกบ่าฝ่าฟันโค้งมากี่โค้งวะเนี่ย อย่างมหาศาลเลย นี่ก็มาถึงบ้าน นี่บ้านพี่ไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
สร้างใหม่
ครับ
ที่ดินนี่ซื้อซื้อเหรอครับหรือ
ครับซื้อครับ
ไม่คง
ไม่มีไม่
ไม่มีใครฟรี
ครับ
ไม่มีใครฟรี
ไม่มีครับ
จะปุ๊บเออที่แถวนี้ไร่เท่าไหร่
ที่แถวนี้ไร่หนึ่งแถวนี้ก็น่าจะเป็นล้านอยู่นะ
เป็นล้านอยู่เนาะของพี่ซื้อนี่เท่าไหร่กี่งานเนี่ย
สามงาน
สามงานเท่าไหร่เอาคร่าวๆก็ได้สามงานงานละแสน ประมาณนั้น
ครับ
คิดว่า
ครับประมาณนั้น
บ้านนี้สร้างมาจากเงินที่ทำสต็อก
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่
ครับจากเงินที่ทำงานประจำมีงานหนึ่ง
ทำงานประจำนานไหมเผื่อจะเก็บได้
ก็นานอยู่ครับ
แต่สต็อกนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เงินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือทำงานตลอดชีวิต
ใช่ครับ ใช่ครับ ยี่สิบปี
ยี่สิบปีอ๋อราวๆเท่าไหร่พี่เสร็จสับบ้านหลังนี้ ล้านหนึ่ง
ล้านกว่า
ล้านกว่าเนาะกี่ห้องนอนพี่
อ่าจริงๆมันมีสามห้องนอนนะแต่ว่ามีอีกหนึ่งห้องทำงานหนึ่งห้องครัว
สามสามห้องนอนหนึ่งห้องทำงานหนึ่งห้องครัว
ครับ
ห้องน้ำในตัว
ครับสองห้องน้ำ
ห้องน้ำอืม นี่เห็นไหม ใครจะมาดูถูกการทำสต็อกไม่ได้นะ อ๋อพี่ชัยมาแต่ก่อนก่อนบ้านอยู่ทางนู้นใช่ไหมพี่ใช่ไหมบ้านบ้านหลังเก่าหลังนี้เป็นหลังใหม่นะครับ
บ้านของแม่ของพ่อ
อืม
ครับ
ดีใจครับขนลุกเลยเนี่ย อันอัน เออโอเคครับเดี๋ยวก็ดูบ้านนี่บ้านสร้างจากสต็อกจริงๆคือถ่ายรูปขายออนไลน์นี่แหละ ผมก็มาเจอแกอุ้ยไม่รู้จะสิบปีก็ยังเรารู้จักกันพี่
น่าจะถึงแล้วครับ
แต่ก่อนแต่ก่อน
ได้เนอะ
แต่ก่อนเซเว่นยังไม่มีนะมาปีแรกเซเว่นยังไม่มีปีสองค่อยมาเพิ่งสร้างปี
ครับ
ครับ ขอบคุณจริงๆอ่ะพี่ขอบคุณไลฟ์พี่เป็นคนขยันอยู่แล้ว
ความรู้อะไรต่างๆกำลังใจเยอะแยะมากมายจากอาจารย์จรครับ
งั้นผมขอบ้านแล้วกันพี่
ครับได้ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปบริจาคของแล้วก็ขึ้นไปถ่ายงานอยู่ดอยดำนะครับก็เก็บไว้เป็น inspiration เลยกันเพราะว่างานไหนที่มันคนจริงจังยังไงมันมันถ้าทำจริงจังมันก็ได้นะมันมันมันอยู่ที่เราว่าเราจะทำมันจริงจังหรือเปล่าบางคนก็มาแค่ฉาบฉวยเห็นว่ามันได้เงินจริงๆก็ทำแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขนาดจริงจัง